ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไว้ช้าค่ะวันนี้พี่ได้ทำการลงคลิปแล้วนะคะเมื่อวานพี่ไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าติดธุระนะคะก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะโอเคค่ะโปรโมชั่นก็เว็บเขาก็ยังมีอยู่นะคะใครที่เติมครบนะรับเครดิตคูณ2ด้วยนะคะแถมยังได้การันตี ID ให้ด้วยนะโอเคค่ะวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาฝากให้น้องๆกดไปที่หน้าเติมโค้ดให้กรอกโค้ดตัวนี้ลงไป นี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าโอเคค่ะพี่ได้มา9เลยนะคะใครที่ได้มากหรือว่าได้น้อยยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยเพราะว่ามันจะ random 1 ถึง 100เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่สอนวิธีการเติมให้น้องๆกดไปที่หน้าเติมแบบนี้เลยก็จะใส่เป็นลิงก์เลยค่ะลิงก์อั่งเปาหรือว่าซองอั่งเปานะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูคลิปข้างใต้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวทำการเติมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาสุ่มไอดีกันค่ะโอเคค่ะพี่ทำการเติมไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่ทำการเติมครบ200เนาะเพราะว่ามันการันตีไอดีให้พี่นะคะเดี๋ยวนี้เราจะมาสุ่ม ID Rov กันค่ะจะสุ่มเป็น ID อลิสเลยนะน้องน่ารักมากค่ะใครที่อยากได้นะ ID อลิสนะคะก็สามารถเราเข้ามาดูข้างใต้ได้เลยนี่ค่ะจะเป็นน้องตัวนี้ค่ะเป็นสาย support นะคะใครที่อยากได้ ID ที่แบบมี skin สาย support หรือว่าอะไรต่างๆนานาก็สามารถเราเข้ามาสุ่มกันดูได้โอเควันนี้พี่อยากได้เป็น ID ตัวนี้เลยเรากดสุ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ทำการสุ่มไอดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ID อลิสกันดีกว่านะคะว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนไปลุ้นกันค่ะ
อยากได้เพื่อนใหม่ไหม
โอเคค่ะนี่ค่ะจะเป็น ID อลิสค่ะที่พี่ได้มาจากในเว็บเลยนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยน้องจะน่ารักมากเลยนะคะใครที่อยากได้ ID นะคะสามารถลองเข้ามาสุ่มกันดูได้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะดูสิคะน้องน่ารักมากใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามมาให้พี่ด้วยนะคะใครที่สนใจ ID ก็สามารถลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะโอเคค่ะพี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ